สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่ ร้านตาทวยนะครับ บริเวณสะพานสารสินฝั่งขาเข้าจังหวัดภูเก็ตนะครับ ร้านอาหารที่ขึ้นชื่ออีกแห่งหนึ่งนะครับ บรรยากาศ น่านั่งมากครับ อาหารอร่อย นะครับ แต่วันนี้ก็ จะ เหงาเงาสักหน่อยฮะ การไปไหนมาไหนคนเดียวมันก็มีข้อเสียอย่างเงี้ยครับ เวลาที่เรามี ความสุขก็ไม่รู้จะหันหน้าไปยิ้มกับใครนะครับ ได้แต่ยิ้มกับกล้องนี่แหละครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปเดินดู บรรยากาศในร้านหน่อยนะฮะ เดี๋ยวตามเข้าไปดูด้วยกันนะครับ อาหารมาเสิร์ฟแล้วนะครับณตอนนี้ นี่ครับนี่สวยมากมีดอกไม้ด้วย นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น หมูฮ้องนะครับอาหารขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่ง ส่วนอันนี้อร่อยแน่นอนครับเคยมากินแล้วอันนี้จะเป็นแกงส้มปลากระบอกนะครับ ส่วนอันนี้ผมยังไม่เคยรับประทานนะครับ ก็จะเป็น เพียงทรายต้มตะไคร้ โอเคเดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะฮะเพียงทรายเนี่ย ยังไม่เคยกินเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองชิมเพียงทรายกันดูนะฮะ เกิดมาก็ยังไม่เคยกินนะครับผมขนาดเป็น คนภูเก็ต ลักษณะ นี่ครับ มันดูเหมือนกับไออะไรนะเหมือนกับไส้ไก่ อืม นะครับเดี๋ยวลองลองสดน้ำดู อืมอุ้ยอร่อยครับน้ำ อืมครับ อันนี้กุ้ง <laughs> แต่ กุ้งกุ้งอันนี้เผ็ด <laughs> กินไม่ได้ โอเคว่าแล้วก็ลองดูนะครับเพียงทราย ต้มตะไคร้ อืมเฮ้ยอร่อยอ่ะ มัน ความรู้สึกเหมือนกับเราเคี้ยว เล็บมือนางครับตีนไก่ อืมอร่อยจริงๆครั้งแรกในชีวิตครับที่ได้ลอง อืมยอดเยี่ยมฮะ บอกเลยว่า มาร้านตาทวยห้ามพลาดเลยครับเมนูนี้ อืมได้ได้ได้ รสชาติได้มากว่า อืม เมนูต่อไป หมูฮ้องภูเก็ต หน้าตาสวยๆ อันนี้ลองกินดูแล้วอร่อยแน่นอน นี่ครับ อืม ตัด ชิ้นโตๆไปเลย ขอ ขอลองเนื้อขาวก่อนนะ ฟันมันโยก ถ้าลองเนื้อแดงก่อน เดี๋ยวมันจะเสียรสชาติในการกิน อืม อร่อยไม่เปลี่ยนแปลง นี่ แกงส้มปลากระบอก นี่ ชิมยอดมะพร้าวก่อนแล้วกัน เด็ด เด็ดมากๆครับเด็ดทุกเมนู นะฮะ มาคนเดียวก็ สามเมนูก็เหลือเฟือแล้วครับ อืม สามเมนูนี่ก็ไม่รู้จะกินหมดไหมผม คนเดียว อืม ว้าย อืมมันจะอร่อย ไปถึงไหนกัน อืม เยี่ยมมากๆ อืม หมูเดี๋ยวลองเนื้อแดงดูนะแข็งหรือเปล่า อืม เนื้อแดงก็ไม่ได้แข็งนะครับเปื่อยดี อืมฟันโยกๆแบบของผมเนี่ยเคี้ยวได้ฮะ อืม โอ้ย อีกอย่างที่ เป็นพระเอกของงานทุกงานเวลา มันจะอะไรอีกล่ะข้าวสิครับ กินแต่กลับไม่กินข้าวมันก็ไม่อิ่มนะฮะ โอเคครับ อืม ข้าวนิ่มมากครับ สดกับน้ำแกงส้มนี่นะผมสดเหมือนกับต้มยำเลยนะครับน้ำแกงส้ม อืม อร่อย อืม ตามด้วยเพียงทราย สดน้ำคล่องคอมากครับ โอเคเดี๋ยวผม ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อย <coughs> คุยกันท้ายรายการ ตอนนี้หิวมากๆครับ <laughs> จะบ่ายสองแล้วโอเคครับ โอเคครับในที่สุดก็ได้รวบรัดตัดความปิดจ็อบไปกับสามความอร่อย อิ่มจนอืดท้องครับลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่แทบจะเอาไม่อยู่ล้นมาถึงทรวงอกเลย แต่ว่าเด็ดครับจ็อบนี้ นี่ก็ เหลือแค่เพียงทรายครับ เอากลับบ้านไม่ใช่ก้อนขี้เหนียวนะแต่ว่ามัน กินไม่หมดเราคนประหยัดครับขนกลับบ้านไปอีกต่างหาก โอเคแล้วล่ะ เอ้ยทริปนี้ก็ ว่ากันแค่นี้พอครับ ค่อยเจอกันใหม่ทริปหน้า ถ้าใคร อยากจะ ลองมารับประทานดูก็มากันได้นะครับอยู่ ฝั่งขาเข้านะครับข้ามสะพานสารสิน แล้วก็เลี้ยวเข้าซอยมานิดหนึ่งนะครับร้านตาทวย โอเคกันครับโอเคครับแล้วค่อยพบกันใหม่นะครับ